จ้า มื้อนี้แจง My On เนาะค่ะกับบอนจ้า มื้อนี้ว่าสิพากันไปตลาดเนาะค่ะ ว่าสิไปหาซื้อของมาไว้ได้เฮ็ดกินแลงเนาะจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เคยไปตลาดภาคใต้เลย กะว่าสิพาทุกท่านไปเบิ่งนำเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ นี่ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว พายุช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะ เราก็มาโทมพายุเข้าพอดีแดดพันเบิดก็พายุมาเลยนะจ๊ะ นั่นล่ะค่ะ ไปเบิ่งกันจ้าว่าตลาดภาคใต้สิคือตลาดอีสานของเราบ่เนาะจ้ะ ตลาด ตลาดน้อยเราบ่ทันได้ไปตลาดใหญ่เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่อยู่นี่ก็เป็นอำเภอตะกั่วป่าเนาะค่ะ อ่า
ครับผม
อันนี้คือหยังเกาะ
ว่าอันมันเอิ้นว่าหยังก่อจ้า
อ๋อมันเป็นลูกเนียงครับไว้ไว้ติดกับข้าวครับ เป็นลูกเนียงลูกเนียงรู้จักไหม
ลูกลูก ลูกเนียง บ่รู้จัก
อ่าลูกเนียงเขาเรียกลูกเนียง
มาตั้งหลวงตั้งไกลมาภาคใต้กินหยังรู้บ่ครับ
เราลองกินได้คุยเวลาโควิดว่าไง
กินโรตี ครับว่า
โรตีลาวาติ
มันโดนัท
เออมันคือโดนัท โอ๊ยตาย <laughs> แม่นหยังล่ะ แม่นอะไรอะ
โง่เนาะคนเนาะ
น้ำบ่ น้ำเหี้ยใส่
หน่อยว่าได้
อยู่ อยู่อีสานมันไม่เคยมีนะคะ
ครับครับฮะ
อยู่อีสานไม่มี
อีสานมันไม่มีแบบนี้นะคะ
อีสาน
ใช่
บอกไปอย่างอยู่ไสอ่ะ
อุดรธานีจ้ะ
อุดรโอ้โหเยอะบอกจะขาย
อันมี มีทำแต่ธรรมดาแบบนี้โอ๊ยตาย <laughs> มีแต่
โอ้โทษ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 โอ้โห
แต่ แต่แบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่เคย
ใส่ไข่ใส่ไข่ ใส่ไข่เศร้าบาท
ใส่แค่ซาวบาท
แต่ปัง
โอ้คุณอุดรมาคุยกับผมอยู่
จ้ะ
อันนี้ด้วยรวมกันนะ
ค่ะ รวมกันเลยค่ะ
อ๋อว้าวได้มากับผมเลย
ได้กินยังลูกจ่ายตังค์ยัง
<chuckles> จ่ายแล้วค่ะแม่
ขอบคุณหลายๆนะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆว้าวอีสานนะบอกไปอย่าง
<chuckles> กินให้ดูหน่อย <chuckles>
รีวิวรีวิว
ก็กินแบบนั้นแหละ
กินแบบนั้นแหละเพื่อนบอก
มากอีดีว่าลาวาเนี่ย
อืม อืม
ผมมาก
มันสิ มัน มันเป็นเนยแม่นบ่
ผมมากที่ดี
อืมฮึ
อ๋อ มันจะเป็นจั่งซี้
ผมมักจะโม
เออ เอา อ๋อ ลาวานี่ไงลาวา <chuckles>
ลาว่า
ลาวาว่าสัน
เออเอา หือ ปลาทะเลพี่น้อง
ปลาอะไรดีคะ โลร้อยแปดสิบบาทได้เลยค่ะ
ฮะ
ไหนปลากระพงเลยลูก
ปลาหยัง ปลาหยังเกาะแม่
พี่ว่าแกอยู่ไม่นานหรอก
อืม
ถามพี่เขานะปลาอะไร
พี่มันเอิ้นปลาอิหยังจ้ะ แม่ มันเอิ้นปลาหยังคะ
พูดไทยดิพูดไทย
หางแข็ง
ฮะ
หางแข็ง
ถังเข็ง
อ่า
อ๋อ ปลาถังเข็ง
หางแข็ง
หางแข็ง
หางแข็ง ใช่เหรอ
อ๋อที่ที่เข้าไปทำปลาซาบะนะบอก
ก็เอาไปนึ่งไปย่างอะไรเนี่ยอร่อย
เอาไปนึ่งไปย่าง เอามาจากทะเลบ่แม่
จ้ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คนละปลาได้นี่เนาะ
น่าจะเป็นทูน่า
อันนี้ยังเนี่ย
ปลาทูทะเล
<laughs> แม่นบ่
อันนี้ปลาเก๋า
ปลาเก๋า เนาะ <laughs> อันนี้เด้อแม่ปลาหยัง
ปลามง
ปลามงอ๋อนี่คือปลามงเนาะเนาะ
ปลาทู
ปลาทู ปลาทูคือโตตึงแท้
ปลาทูตากลม
ปลาทูโตใหญ่ๆเป็นโตอ้วนๆแหมบ่บ่จ่อยอะนะ
น้ำในถังข้างล่างข้างหลังน่ะ
บ่จ่อยคือบ้านเราเลยค่ะเออค่ะ อืม อันใส่ อันนี้ปลายังก่อน ปลาหมึกอันนั้นปลายัง
ปลาหมึก
ปลาหมึก <laughs> โอ้ตัวใหญ่แท้
ไม่จะบอกว่าเอากางเกง
ใส่
หมัก
ใจมาใส่ว่า
เนียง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 
หมากเนียง
ลูกเนียง
ใส่หมากหน่อย
ได้นะโอนได้สแกนได้จ้า น้องจ๋าได้แล้วครับ
เอาเลือกมา
เอาจานมาตอน
เลือกมา อันนี้ไข่มันบ่ นี่หยังวะ อันนี้หยังนี่
หมึกอะไรไม่รู้
หมึกหน่อยหรือเปล่า
อันนี้
เท่าไหร่กี่ไม้แล้วคะ
สองสี่ห้าแปดสิบแล้วจ้ารวมอันนี้แปดสิบบาท
จ้ะ
ไม่มีไฟเลยไม่มี โอนได้นะสแกนได้จ่ายเงินสดก็ได้จะได้หมด
จ้ะ ได้หลายอย่างเลยค่ะมื้อนี้ ได้ปลาหมึกได้กุ้งได้ ผักธรรมดาแล้วราคาก็ปกติส่ำบ้านเราเนาะ
อืม
ผักปกติอยู่อันนี้โอ้ได้หลาย
แต่มันก็คือจั่งตลาดบ้านเรานั่นล่ะ
คือตลาดบ้านเราเนาะ
แต่สิมีแต่บางผักที่มันบ่คือกับปลาแต่มันเป็นปลาทะเลเนาะ
อืมมันเป็นปลาทะเลแล้วก็เป็นผลไม้อยู่ถิ่นเขาคล้ายๆคันสมมุติบ้านเราก็เป็นบักบกจั่งซี้แหม <laughs> เนาะ <laughs> อะค่ะตลาดน้อยน้อย เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมอิหยังของทางภาคใต้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้ามื้อนี้ My On ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ